ดับต่อไป ขอรัตนานิมนต์ พระครูวิมล ธรรมรังสีซึ่งเป็นรองประธานจัดงาน ได้ ถวายรายงานการ ประชุม สัมมนาเชิงปฏิบัติวิปัสสนากรรมในวิปัสสนาจารย์เพื่อ สรุป งานในช่วงเช้า ให้พระเดชพระคุณเจ้าพระคุณ สมเด็จพระพุทธชินวงศ์ได้ จะได้ให้โอวาทในลำดับต่อไปขอรัตนานิมนต์
กล่าวในนาม รองประธาน กรรมการดำเนินงานใน การจัด โครงการสัมมนาพระวิปัสสนาจารย์ในครั้งนี้ ขออนุญาตกราบ เรียนรายงานในเบื้องต้น ก็กล่าว กราบเรียน พระเดชพระคุณว่าในเบื้องต้นก็ได้มีการ เปิดเป็นทางการโดยพระเดชพระคุณ เจ้าวาด หลวงพ่อพระธรรมสุธี ซึ่งปีนี้ ได้รับความร่วมมือจากพระวิปัสสนาจารย์ทั่วประเทศ ในเมื่อจะแบ่งเป็นภาคก็มีทุกภาคที่มาร่วม สัมมนาในครั้งนี้ ภาคเหนือภาคใต้ภาคอีสาน ภาคตะวันออก แล้วก็เมื่อจะเป็นกลุ่มของพระวิปัสสนาจารย์ที่มาครั้งนี้ ส่วนหนึ่งก็คือเป็น ที่จบ สาขาวิปัสสนาภาวนา ที่เรียนจบจากพระเดชพระคุณคือวิปัสสนาภาวนา ส่วนหนึ่งส่วนใหญ่ก็จะมาจากตรงนั้นและอีกส่วนหนึ่งก็มาจาก สำนัก เจ้าสำนักปฏิบัติธรรมประจำจังหวัด ทั้งดีเด่นและไม่ใช่ดีเด่นแต่ละจังหวัด ท่านก็ได้มาร่วมในการสัมมนาครั้งนี้ และจากนั้นก็เป็นพระวิปัสสนาจารย์ที่เคย ไปอบรมนิสิตนักศึกษา มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ได้มาประชุมในครั้งนี้เมื่อรวมแล้ว ก็คาดว่าคงจะร่วม200กว่ารูป นี้ก็ ด้วยความเมตตา ได้รับการสนับสนุนจาก สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยหรือสถาบันวิปัสสนาธุระ และก็วัดมหาธาตุโดย มีพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระธรรมสุธี เป็นประธานดำเนินการเป็นประธานอำนวยการ ให้งานนี้ได้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดี และได้รับการอุปถัมภ์ ส่วนหนึ่งก็คุณแม่ ทีทศพรก็ได้ให้การอุปถัมภ์ เรื่องอาหาร ฉะนั้นบัดนี้ ถึงเวลาที่พระเดชพระคุณจะได้กล่าวเมตตาให้ กำลังใจ ให้กล่าวธรรมะคาถาโอวาทแก่คณะพระวิปัสสนาจารย์ ทุกรูปเพื่อจะได้มีกำลังใจและให้ทิศทางแนวทางในการที่จะไปปฏิบัติศาสนกิจในส่วน วิปัสสนาธุระในครั้งนี้ ให้สำเร็จตามเป้าหมายของ นโยบายของมหาเถรสมาคม ด้วยและในนามของ สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติด้วย ในนามของมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยด้วยและในนามสำนักงานศูนย์ การอบรมวิปัสสนาจารย์วัดมหาธาตุด้วยในครั้งนี้ ก็กล่าวในนาม รองประธาน ดำเนินงานในครั้งนี้ขอกราบ พระเดชพระคุณเป็นอย่างสูงมาณโอกาสนี้
ท่านเจ้าคุณพระธรรมสุธี ที่ปรึกษาเจ้าคณะกรุงเทพมหานคร และเจ้าอาวาส วัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์ พระเถรานุเถระ พระวิปัสสนาจารย์ทุกรูป และขอเจริญพร ตัวแทน ของผู้อำนวยการ สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ และท่านสาธุชนทั้งหลาย ผมขออนุโมทนา ที่ ได้มีโครงการ สัมมนาเชิงปฏิบัติการ พระวิปัสสนาจารย์ ที่ทาง ศูนย์อบรมพระวิปัสสนาจารย์วัดมหาธาตุ ยุวราชรังสฤษฎิ์ กรุงเทพมหานคร และก็สถาบันวิปัสสนาธุระ มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ มูลนิธิธรรมพระธรรมเถราชมหามุนี โชดกญาณสิทธิปท9และมูลนิธิวิปัสสนา มูลนิธิ ที่ได้ร่วมกัน จัด ให้มีโครงการ ประชุมสัมมนาเชิงปฏิบัติการ พระ วิปัสสนาจารย์ ขึ้นในครั้งนี้ มีวัตถุประสงค์เพื่อ รองรับระเบียบมหาเถรสมาคม ว่าด้วยการเผยแผ่พระพุทธศาสนาพ.ศ. 2550เป็นการสนับสนุน เพื่อให้มีพระวิปัสสนาจารย์ ประจำสำนักปฏิบัติธรรม ที่ได้ขอจัดตั้ง ต่อมหาเถรสมาคม ในปัจจุบันนี้ มีจำนวน ประมาณ 1,500 กว่าสำนัก <coughs> ความจริง ไม่ใช่จะหยุดอยู่เพียง แค่ 1,500 กว่าสำนักเท่านั้น แต่เมื่อได้ มีการสำรวจ ก็พบเห็นว่า บรรดาสำนัก ปฏิบัติธรรมขอจัดตั้งเป็นสำนักปฏิบัตินั้น มิได้ดำเนินการ ตามกฎระเบียบ ที่กำหนดให้สำนักปฏิบัติธรรมได้ปฏิบัติ บางแห่ง เจ้าสำนักก็ไม่มีความรู้ เรื่องการปฏิบัติ ไม่มี พระวิปัสสนาจารย์ นั่นจึง มีความจำเป็น ที่จะต้อง มีการพัฒนา บุคลากร ของคณะสงฆ์ ให้มีศักยภาพ และประสิทธิภาพ ในด้านการปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐาน ทั้งในเชิงวิชาการ หลักการ และประสบการณ์จากการปฏิบัติ แม้ว่า ปัจจุบันนี้ มีสำนักปฏิบัติธรรมเป็นจำนวนมากอยู่ ที่ได้ ดำเนินกิจการ สอนธรรมนำปฏิบัติ วิปัสสนากรรมฐานตามแนวสติปัฏฐานสี่ และได้ประสบ ผล สำเร็จ เป็นที่ สร้างศรัทธา ความเชื่อความเลื่อมใส ของมวลสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย ต่างพากัน เดินทางไป รับคำสอน รับการฝึก อบรมการปฏิบัติธรรม แต่ละสำนักนั้น ก็มีเป็นจำนวนร้อยจำนวนพัน แม้บางสำนัก จะอยู่ห่างไกล ถึงยอดเขา ยอดดอย ก็มี ผู้ศรัทธา เดินทางไปขอรับการฝึกอบรมการปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐาน ซึ่งเป็นแบบอย่างที่ดี และในการ เปิดการสัมมนา เชิงปฏิบัติการพระวิปัสสนา จารย์ในครั้งนี้ จึงอยาก จะเห็นผลสำฤทธิ์ คือความสำเร็จ จากการที่ พระวิปัสสนาจารย์ได้ทำหน้าที่ ในการนำหลักปฏิบัติ <coughs> วิปัสสนากรรมฐานนี้ ได้เผยแพร่และกระจาย ไปทั่ว ทุกแห่ง หน นะ ต้องใช้คำว่าทุกแห่งหน ทั้งในประเทศ และนอกประเทศ เพราะวิปัสสนา เป็นธุระ หรือเป็นหน้าที่ ที่พระพุทธเจ้า มอบให้ แก่ภิกษุทุกรูป ที่บวชเข้ามาในพุทธศาสนา เป็นเครื่องมือ ในการฝึก อบรม เพื่อ เดินทางไปสู่เป้าหมาย คือการได้บรรลุมรรคผลนิพพาน เพราะนั้น ท่านวิปัสสนาจารย์ทั้งหลาย จึงมี หน้าที่ หรือธุระ อยู่สองประการ หน้าที่ประการที่หนึ่ง คือการฝึกอบรม ตนเองให้พร้อม ที่จะเป็นพระวิปัสสนาจารย์ ที่จะนำเอาวิธีการ คือหลักการฝึกอบรม การปฏิบัติ ที่มีอยู่ในคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า หรือพูดกันง่ายๆก็มีอยู่ในพระไตรปิฎก และโดยเฉพาะอย่างยิ่งหลักปฏิบัติคือ ตามแนวสติปัฏฐานสี่ พระวิปัสสนาจารย์ทุกรูปต้องยึด หลักปฏิบัติตามแนวสติปัฏฐานสี่นี้ ให้ครบถ้วน ให้ถูกต้อง อย่าให้ผิดพลาด เมื่อได้ฝึกปฏิบัติ ตนเองอย่างครบถ้วนถูกต้องไม่ผิดพลาดแล้ว ธุระประการที่สอง ก็คือหน้าที่ที่จะนำ หลักปฏิบัติวิปัสสนา กรรมฐานนี้ ไปเผยแผ่ไปอบรมไปแนะนำไปสั่งสอน เหมือนกับ ครั้งที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงส่ง พระสาวกชุดแรก ไปประกาศพระศาสนา จำนวน60 รูป ซึ่งพุทธดำรัสที่ตรัสส่งในครั้งนั้น มีความสำคัญ ต่อ นักเผยแผ่พระพุทธศาสนาในปัจจุบันนี้เป็นจำนวนเป็นอย่างมาก ผมขอสรุป พุทธดำรัสในครั้งนั้น มาทบทวนให้ท่านทั้งหลายได้ฟังอีกครั้งหนึ่งว่า ภิกษุทั้งหลาย บัดนี้เราและท่าน พ้นแล้วจากสุข ที่เป็นของมนุษย์ และสุขที่เป็นของทิพย์ เธอจังหลาย จงจาริกเที่ยวไป ประกาศ ศาสนาเพื่อ ประโยชน์สุข เพื่อเกื้อกูลแก่ชนหมู่มากนะ และในขณะเดียวกัน ก็ยังมี พระดำรัสต่อไปว่า ให้ แยกกันไป ไม่ไปรวมกันเป็นกลุ่มเป็นก้อน อย่างนี้เป็นต้น เพราะฉะนั้น ในพระดำรัสนี้เนี่ย เป็นคำ เตือน หลายอย่างหลายประการ ที่พระวิปัสสนาจารย์ทั้งหลาย สามารถนำไปเตือนตนเองได้ โดยเฉพาะ พระดำรัสที่ว่า เราท่าน พ้นแล้วจากสุขที่เป็นของมนุษย์ และสุขที่เป็นของทิพย์ ในที่นี้ หมายถึงว่า การสอนธรรมนำปฏิบัติ หรือฝึกอบรมตนโดยประการใดก็ตาม ไม่ใช่หวัง ผล ที่เป็นความสุขเกิดจากการมีลาภ เกิดจากการมีสักการะ เกิดจากการ ได้ยศถาบรรดาศักดิ์ ถ้านักปฏิบัติทั้งหลาย มุ่งแสวงหาลาภยศ บริษัทบริวาร เข้าใส่ตนเนี่ย ก็แสดงว่ายังไม่พ้น จากสุขที่เป็นของมนุษย์ ยังยึดติดอยู่ในส่วนนี้ จะทำให้การเผยแผ่พระพุทธศาสนา อุปมาเหมือนกับ แม่ค้า ขายของตามตลาด นะ นำของมาขายก็เพื่อหวังผลกำไร ดังนั้นการเผยแผ่พุทธศาสนาลักษณะนี้ ก็เหมือนการเผยแผ่เพื่อหวังลาภสักการะนั่นเอง ท่านมิราเรปะ มหาโยคีชาวทิเบต ท่านได้ ให้ธรรมคีตา ไว้ตอนหนึ่งซึ่งผม อ่านแล้วก็ประทับใจมาก ท่าน กล่าวว่าธรรมะ ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ถ้าเอาไป แสดง เหมือนแม่ค้า ขายของเร่ตาม ตลาด ไม่บังเกิดผล เพราะฉะนั้น พระวิปัสสนาจารย์ทั้งหลาย ต้อง วางใจ ให้เป็นมหากุศล ทำหน้าที่ ในการเผยแผ่ หลักการปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐาน อย่าหวังผลตอบแทน อย่าหวัง ลาภเกียรติยศบริษัทบริวาร แต่ขอให้ตั้งจิตเป็นมหากุศล งาน เผยแผ่ วิปัสสนากรรมฐานนี้ ถือว่า เป็นการทำเพื่อบูชา พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้เป็นพระพุทธบิดาของพวกเราทั้งหลาย ในส่วนที่พ้นแล้วจากการเป็นของทิพย์ ของทิพย์ในที่นี้ ก็คืออย่า ตัวเองก็อย่าไปติดคิดว่าการปฏิบัติวิปัสสนา ที่เราได้บรรลุรู้ถึงในระดับนี้ เพื่อต้องไปอุบัติในภพใหม่ ที่เป็นสุคติภพ เช่นเป็นเทพบุตรเทพธิดา หรือเป็นพรหม ทั้งมีรูปและไม่มีรูป พวกนี้เป็นสุขที่เป็นของทิพย์ ถ้าหากว่าเรา ไปแนะนำ พร่ำสอนเพียงเท่านี้ หลักของวิปัสสนา